สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะและเช่นเคยค่ะมากับคุณพ่อนะคะนายแพทย์สุดชัยปัญญารชุนนะคะสวัสดีค่ะพ่อค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก่อย
ค่ะพ่อค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยถึงโรคอีกโรคหนึ่งที่มีผู้สูงอายุเนี่ยถามกันมามากเลยนะคะแล้วก็เข้าใจว่าเป็นกันเยอะด้วยนะคะก็คือโรคที่เอ่อเกี่ยวกับเลือดนะคะก็คือภาวะโลหิตจางนะคะเอ่อโรคนี้นี่คนเป็นกันเยอะใช่ไหมคะพ่อคะ
ใช่ตอนนี้เราเราพบมากเป็นได้ทุกอายุนะแม้แต่เด็กก็ยังเป็นนะ แล้วก็ผู้สูงอายุตอนนี้ก็เป็นมากโดยเฉพาะยิ่ง คนที่ ทำเป็นโรคไต วายนะ
อืม
เป็นไตเสื่อมเนี่ยที่จะต้องไปล้างไปฟอกเลือดแล้วก็จะต้องฉีดยา บำรุงเลือดที่เขาเรียกกันอย่างนั้นนะนะ
ค่ะ
คราวนี้ก่อนที่เราจะ รู้เรื่องเกี่ยวกับภาวะโลหิตจางเนี่ยเรามาดูก่อนว่า เอ่อ ความหมายของมันว่ายังไง
อืม
นะ
อะไรคือภาวะโลหิตจางใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ เอ่อคนเราเนี่ยเมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยนะปกติแล้วเนี่ยจะมีเลือดเนี่ยประมาณสัก สี่ถึงหก ลิตรนะ
ในตัวเราเนาะ
ในตัวเราเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นเม็ดเลือด อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของเหลว ที่เราเรียกว่าพลาสมาหรือซีรั่มนะ
อืมค่ะ
ส่วนที่เป็นพลาสมาที่เป็นน้ำเนี่ยนะจะมีน้ำแท้ๆเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็น โปรตีนเป็นสารอื่นๆเช่นพวกสารอาหารพวกฮอร์โมนพวกแร่ธาตุต่างๆอยู่ในนั้นนะ
อืมค่ะแล้วอวัยวะส่วนไหนเป็นมีหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือดให้กับเราอะค่ะ
เอ่อเม็ดเลือดที่มาจากไหนนะ
ค่ะ
ไขกระดูกเนี่ย เป็นผู้สร้างเม็ดเลือด
อืม
ไขกระดูกคือส่วนที่อยู่ข้างในของกระดูกนะ
ค่ะ
โดยพวกกระดูกแขนขาอะไรเนี่ยนะ นะ แต่ไม่ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะก็ทำงานร่วมกับม้าม ตับแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองด้วย
อืม
นะ ส่วนเม็ดเลือดนั้นน่ะเม็ดเลือด เราแบ่งได้เป็นสามชนิดนะ
ค่ะ
เม็ดเลือดที่อยู่ในในเลือดเนี่ยอันแรกก็คือเม็ดเลือดแดง อันนี้ก็มีชนิดเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
อีกชนิดหนึ่งก็คือเม็ดเลือดขาวนะ
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวนี่มีห้าชนิดแต่ไม่ต้องไปรู้จักชื่อมันนะ เม็ดเลือดขาวมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ป้องกันเชื้อโรค ถ้าเผื่อมีเชื้อโรคแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเราอะไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียเป็นไวรัส เป็นเชื้อราหรือแม้แต่พยาธิอะที่เราเรียกว่าปรสิตอะนะ
ค่ะ
ก็จะมีเม็ดเลือดขาวออกมาก็ทำหน้าที่เหมือนกับตำรวจอะ
อืม
เม็ดเลือดขาวเนี่ยถ้าเรานับจำนวนก็ประมาณสักห้าพันถึงหมื่นตัว ต่อมิลลิลิตรนะ
อืม
ถ้าเผื่อมีเชื้อโรคเข้าไปเมื่อไหร่เม็ดเลือดขาวก็จะเพิ่มขึ้น นะ
อืม
ในส่วนที่เป็น พลาสมา
พลาสมานี่คือเกล็ดเลือดใช่ไหม
ไม่ใช่น้ำเหลืองไง
อ๋อน้ำเหลืองอ่า
หรือ
น้ำเหลือง
หรือซีรั่ม
อ่าอ่า
มีหน้าที่ขนส่งอาหาร
อ่าค่ะ
อาหารที่จะจะละลายไปอยู่ในพลาสมา นะแล้วก็เพื่อนำออกไปให้ส่วนต่างๆของร่างกายแล้วก็
อืม
ทำหน้าที่ควบคุมความดันโลหิตด้วย
พลาสมาเนี่ยเนาะทำหน้าที่ควบคุมความดัน
ก็ใช่มันเป็นน้ำไงถ้าเผื่อมัน
อ๋อ
มันไหลออกหมด
อ่า
ความดันโลหิตก็ตก
แล้วเกล็ดเลือดอะคะเกล็ดเลือดทำหน้าที่อะไรคะ
เกล็ดเลือดนี่ มีทำหน้าที่ในทำให้เลือดเนี่ยหยุดเมื่อมีเลือดออกนะเช่นืเวลาเรามีบาดแผล
อ ม ค่ะ
หรือ มีการฉีกขาดของหลอดเลือด
ค่ะ
เกล็ดเลือดนี่จะมีประมาณสักแสนห้า ถึงสองแสน
อืม
ต่อมิลลิลิตรนะ
ค่ะ
เกล็ดเลือดนี่ สูงกรณีไหนรู้ไหม
กรณีที่มีเลือดออกเหรอ
ไข้ ไข้เลือดออกไงจำได้ไหม
อ่าค่ะ
เกล็ดเลือดนี่มีอายุประมาณสักแปดถึงสิบเอ็ดวันนะ
อ๋อแล้วเขาก็จะสร้างขึ้นมาใหม่ทดแทนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออ
อ่า
ทีนี้เรามาดูหน้าที่กัน
ค่ะ
เดี๋ยว เอามาดู เลือดกับเม็ดเลือดแดงนะ
หน้าที่ของเม็ดเลือดแดงเขาทำหน้าที่อะไร
เออ เลือดนี่มันจะหมุนเวียนไปทั่วร่างกายใช่ไหมมีหน้าที่ที่จะขนส่งออกซิเจน
ค่ะ
และสารอาหารเนี่ยไปให้เซลล์ต่างๆทั่วร่างกายเลย
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปเอาคาร์บอนไดออกไซด์กลับออกมา ส่งให้กับปอดเพื่อไปฟอกใหม่แล้วก็นำของเสียออกมาจากเซลล์ต่างๆอ่ะ
อืม ค่ะ อ
เอาไปืทำลายทิ้งที่ที่ตับที่ไตนะ
ม อืม อืม
เพื่อขับออกจากร่างกายนะ
เหมือนพวกเหมือนพวก delivery เลยเนาะใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เหมือนพวกขนส่งทั้งหลาย
ขยะด้วย
อ่าค่ะ
เลือดแดงเนี่ย มีอายุนี่ประมาณร้อยยี่สิบวัน
อื
สามประมาณสามถึงสี่เดือนเนี่ยนะไม่เกิน
ม ค่ะ
นะแล้วก็มีจำนวนประมาณสัก สี่ห้าล้านเซลล์ต่อมิลลิลิตรนะ
อ่าพอหมายถึงว่าพอหมดอายุร้อยยี่สิบวันเขาก็จะสลายของเขาไปเองแล้วก็สร้างใหม่ใช่ไหมแล้วแล้วอาการภาวะโลหิตจางเนี่ยมันเกิดได้จากอะไรคะมันคืออะไร
อ่าใช่ เอ่อองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ย เขาให้คำจำกัดความไว้ว่า ภาวะโลหิตจางเนี่ยคือสภาวะที่ มี หนึ่งฮีโมโกลบินเนี่ย น้อยกว่า สิบสามกรัมต่อเดซิลิตรในผู้ชาย สิบสามกรัมต่อเดซิลิตรในผู้ชายนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
และสิบสองกรัมต่อเดซิลิตรในผู้หญิงนะ
ค่ะ
สำหรับในคนตั้งครรภ์นี่ก็ต้องไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ดกรัมต่อเดซิลิตรนะ
อืม
ถ้าต่ำกว่านี้ก็ถือว่าเป็นโลหิตจาง
อืมเดี๋ยวขอถามนิดนึงอย่างเวลาสมมติไปบริจาคเลือดที่สภากาชาดเนาะตอนที่ก่อนที่จะเจาะเลือดอ่ะเขาก็จะมีเจาะตรวจตรงเนี้ยถูกไหมคะแล้วอย่างถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนไหนที่มีค่าอย่างที่พ่อบอกอะต่ำกว่าสิบสองเขาก็จะบอกว่า
นะ ให้กลับไป
ให้กลับไปกิน กินธาตุเหล็กให้ให้มันสูงขึ้นมาก่อนนะอันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นหน่วยนับสากลเนาะใช่ไหมคะอ่า
ใช่ ใช่ เอ่อนอกจากดูจากเฮโมโกลบินแล้วนะเราก็ต้องดูจากความเข้มข้นของเลือดด้วย ความเข้มข้นของเลือดก็คือการเจาะเลือดออกไปแล้วก็เอาไป ปั่นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อืม
hematocrit เคยได้ยินไหม
ค่ะ
hematocrit เนี่ย คือเป็นส่วนของ น้ำกับพูดง่ายคือน้ำกับเนื้อ
อืมค่ะ
นะ ถ้าเป็นผู้ชายนี่จะต้องไม่ต่ำกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ผู้หญิงต้องไม่ต่ำกว่า
สามสิบ
สามสิบหก
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เป็นวิธีการวัดอีกอย่างหนึ่งนะคะ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ่อ
แล้วทีนี้สาสาเหตุที่ทำให้เราโลหิตจางเนี่ยค่ะมันมันเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
สาเหตุเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยนะจะมีประมาณสักสามสาเหตุ
ค่ะ
สาเหตุแรกก็คือ แต่ร่างกายของเราเนี่ยสร้างเม็ดเลือดน้อยลง นะ
อืม
ทำไมถึงร่างกายสร้างเม็ดเลือดน้อยลง ก็มีสาเหตุย่อยลงไปอีกนะก็คืออันที่หนึ่งคือขาดสารอาหาร ที่จำเป็นในการสร้างเม็ดเลือดนะ
ค่ะ
อาหารสารอาหารที่สำคัญที่สุดในการสร้างเม็ดเลือดเนี่ยก็คือพวกเหล็ก นะพวกกรดโฟลิก แล้วก็วิตามิน
อืม
บี สิบสอง อันเนี้ย
ค่ะ
สามตัวเนี่ยเป็นตัวหลักเลย
อืม
นะ แค่ทำไมถึงขาดก็เนื่องจากว่าทานอาหารไม่ได้
อืม
นะ
ป่วยไม่สบายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
คือ ใช่ หรืออยู่ในเช่นเขาเรียกว่าภาวะอะไรทุพโภชนาการนะนะ หรือ ทานอาหารไม่เป็นไม่รู้จักเลือก
อืมทานเลือกไม่เลือกไม่เลือกสารอาหารที่มีคุณค่าทีนี้อันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับวัยด้วยถูกไหมคะมันก็ได้ทุกวัยเลยแต่ว่าที่จะเป็นเยอะก็คือผู้สูงอายุ
เออ ได้ทุกวัย รู้สึกว่าเยอะ
ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องเบื่ออาหารหรือมีปัญหาเรื่องเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้เยอะค่ะ
ใช่ ใช่ สาเหตุอื่นอีกก็เช่น โรคของไขกระดูกนะ เช่นกระดูกฝ่อพวกมะเร็งหรือ
อืม
ไขกระดูกติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะก็ทำให้การสร้างเม็ดเลือดนี่น้อยลง
ค่ะ อืม
ไตวายเรื้อรังอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย
อืมอันนี้ก็พบมากในผู้สูงอายุเหมือนกันนะคะอืม
ใช่บ้านเราได้พบเยอะ
ค่ะ
หรือบางทีเราไปทานยาหรือไปได้รับสารพิษที่ไปกดไขกระดูกทำให้ไขกระดูกนี่ไม่ไม่สร้างเม็ดเลือดอันนี้ก็ทำให้เกิดเป็น
อืม ค่ะ
เอ่อภาวะโลหิตจางได้อย่างเช่นเราไปใช้เคมีบำบัดอะไรต่างๆเนี่ย พวกที่กินใช้ยาเคมีในการรักษามะเร็งเนี่ยเป็นทุกรายเลย
อืม อืม
ยาบางอย่างอย่างเช่นคอแรมเนี่ยนะ แม้แต่ซัลฟาม็อกซาโซล อันนี้ก็เป็น
คือถ้าทานมากเกินไปก็จะมีผลต่อ
คนที่ทำงานในแผนกรังสีวิทยา เจอรังสีบ่อยๆแล้วรังสี
อืม
เอ็กซ์ เนี่ย ก็ทำให้เป็นโลหิตจางได้
อืม ค่ะอืม
สาเหตุอันที่สองที่สำคัญนะ
ค่ะ
อันแรกก็คือเรื่องของ
การสร้างเม็ด
การไม่ไม่สร้าง
อ่าสร้างเม็ดเลือดน้อยลงอ่า
อันที่สองก็คือสาเหตุของการสูญเสียเลือด นะการเสียเลือดเนี่ยมันเสียได้ทั้งกรณีเฉียบพลันและกรณีเรื้อรังนะ กรณีเฉียบพลันเนี่ยเอ่อเกิดจากอะไรจากอุบัติเหตุ
อืม
นะ เสียเลือดมากๆช่วยไม่ทันนะ
ค่ะ อืม
การผ่าตัดบางทีก็เสียเลือดมากหรือบางทีก็จากการคลอดมีผู้หญิงไม่น้อยนะ
อืม อ๋อ
ที่เสียชีวิตจากการตกเลือดหลังคลอดที่ช่วยไม่ทัน
อืม
อันนี้เป็นลักษณะการเสียเลือดที่เฉียบพลัน
ถ้าเป็นสมัยโบราณก็จะเป็นเยอะด้วยเนาะผู้หญิงที่
เยอะเยอะสมัยก่อนนะตายเพราะคลอดเนี่ยเสียเลือดเยอะ
อืม อืม ช่วยไม่ทัน
เออ
อืม
แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือการเสียเลือดแบบเรื้อรัง
ค่ะ
อันนี้เจอมากค่อยๆเป็นค่อยไป
เป็นยังไงคะนี่
คืออย่างเช่นผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
คนไหนที่มีประจำเดือนเยอะๆเวลาทุกครั้งมีประจำเดือนเสียเลือดเยอะๆเนี่ยอันนี้ พวกนี้จะเป็นโลหิตจางบางทีเราก็มองข้ามไปไม่ไม่ระวังนะ
อืม ค่ะ
หรือบางทีก็มีเลือดออกจากกระเพาะ อาหารหรือพวกทางเดินอาหารจากลำไส้อะไรเงี้ย เช่นมีแผล ในกระเพาะอาหารพวกนี้เราก็เจอบ่อยนะ
คนที่เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไปแผลในกระเพาะแล้วก็ทำให้มีเลือดออก
อ่า
เป็นมะเร็งในลำไส้ใหญ่อย่างเงี้ยเลือดออกอยู่เรื่อยๆแม้แต่พยาธิปากขอสมัยก่อนเราเจอบ่อยนะมีพยาธิอยู่ในลำไส้ไอ้พยาธิในตัวเล็กๆเนี่ยโอ้แต่มีเป็นล้านๆตัวมันก็ดูดเลือดเรากินไปเรื่อยๆก็ทำให้
อ่า ค่ะ อืม อืม
เอ่อเกิดภาวะโลหิตจางได้
ซึ่งไม่ไม่มีการตรวจเลยไม่เคยไปตรวจ
ก็ตัวรู้จ้าเราก็รู้สมัยก่อนเจอเยอะเพราะอะไรเพราะคนเราเดินเท้าเปล่าพยาธิที่มันเข้าทางเท้า
อ๋อ อืม
แล้วก็เข้าไปอยู่ในลำไส้
อืม เดี๋ยวนี้ก็น้อยลงเพราะคนไม่
เดี๋ยวนี้ใส่รองเท้ากันแล้วเนี่ย
ใส่รองเท้ากันหมดแล้ว อ๋อ
นะ
ค่ะ
สาเหตุที่สำคัญอีกอันที่สามก็คือว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยถูกทำลายเร็วกว่าปกตินะ เช่นจาก โรคเลือดทางพันธุกรรมบางชนิด ที่พบมากที่สุดในเมืองไทยเนี่ยคือทาลัสซีเมียเคยได้ยินไหม
ได้ยินบ่อยๆเลยทาลัสซีเมีย
ทาลัสซีเมียเนี่ยเราพบมากนะแต่คนในเมืองไทยแต่คนไทยไม่ค่อยรู้จักแล้วว่าเป็นอะไร อันนี้ทำให้เลือดแดงเนี่ยมันถูกทำลาย
ค่ะ
นะ ถูก
อันนี้เป็นพันธุกรรมเนาะ
เป็นพันธุกรรม
ค่ะ
ก้อยรู้ไหมครอบครัวเราเนี่ย
อืม
สายคุณย่าก้อยอ่ะ
อืม อืม คน
เป็น
ชาวมอญทั้งหลาย
ความ
<laughs> เกี่ยวไหม
เป็นพ่อแม่ไม่ไม่เกี่ยวคนเอเชียเป็นได้ทั้งนั้นแหละ
อืม อ่า
Southeast Asia นี่เจอได้บ่อยมาก
อ่า
เมื่อเมืองไทยนี่เยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีเวลาเราจะคุยกัน
ถึงเรื่องทาลัสซีเมียนี้เนาะ
เอ่อนอกจากทาลัสซีเมียแล้วก็ยังมีโรคอีกตัวนึง
ค่ะ
คงเคยรู้จักอะ จี ซิก พี ดี ที่มันเกิดในเด็กอะนะ
เนี่ยเป็นยังไงคะมัน
จี ซี พี ดี เป็นโรคที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวมีเวลาก็จะลองคุยก็ได้
ค่ะค่ะ
นะ พวก เม็ดเลือดผิดปกติพวกภูมิคุ้มกันบกพร่อง
อืม อืมเอสแอล
นะ อย่างเช่น
อี ใช่ไหม
เอส แอล อี เนี่ยนะ
อันนี้ก็โลหิตจางได้เหมือนกัน
ใช่
อ่าค่ะ
พวกมาลาเรียพวกที่มันทำลายเม็ดเลือด
อืมเป็นไข้มาลาเรียอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เม็ดเลือดแดงถูกทำลาย
ไข้เลือดออกด้วยไหม
ไข้เลือดออกไม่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 เกี่ยว
ไม่ค่อยใช่ไหมอ่า
เอช ไอ วี เนี่ยก็เป็น
ค่ะ
นะแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นโรคเรื้อรังทุกชนิดเลยที่มี จะมีผลกระทบต่อการสร้างเม็ดเลือด นะและมีผลต่อการทำลาย
อืม
เม็ดเลือดนะ
ทำให้โลหิตจางได้
ทำให้โลหิตจางได้
อ่าเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราเป็นโลหิตจางมันจะมีอาการอะไรบอกเราให้เราสังเกตได้บ้างอะค่ะ
เอ่อคือเมื่อเราเป็นภาวะโลหิตจางก็คือฮีโมโกลบินเนี่ยต่ำกว่า เจ็ด แปดกรัม per มิลลิลิตรเนี่ยนะ
อืม
เราก็มักจะมีอาการแล้ว
ค่ะ อืม
ถ้าเกินกว่านั้นสมมติว่าเก้าสิบเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นโลหิตจางใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่า มักจะไม่ค่อยมีอาการ
มันยังไม่ออกอาการที่เมื่อกี้นี่คือเกณฑ์อย่างผู้ชายสิบสามผู้หญิงสิบสองคือถ้าเกิดต่ำลงมา
ถ้า ต่ำกว่าเจ็ดหรือแปดเนี่ย
อ่ามันถึงจะมีอาการให้เห็นละอ่า
แต่ เริ่มมีอาการให้เห็น
ค่ะอาการเป็นยังไงคะพ่อคะ
อาการก็อาจจะไม่รู้สึกเหนื่อย ผิดปกตินะ
อืม
เวลาออกแรงเวลาเดินหรืออะไรก็จะเหนื่อยหรือบางทีบางทีอยู่เฉยๆก็เหนื่อยได้
อ่อน อ่อนเพลีย อืม
อ่อนเพลียเวียนศีรษะหน้ามืดอะไรเงี้ยเป็นลมวูบหมดสติเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เราจะมีความรู้สึกว่าเอ่อมีอาการทางสมองด้วยเช่นหลงลืมขาดสมาธิในการทำงานนอนไม่หลับนะ
อืม
เอ่อสมองมันแกมันเมื่อยล้าเงี้ยนะ แล้วก็ ลิ้นเราเนี่ยจะมีความสุขเหมือนกับว่า มันเลี่ยนๆเนี่ยนะ
ลิ้นเหรอ
ต้องคอยสังเกตให้ดีนะเพราะมันขาดธาตุเหล็กนะ
อืม อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นในเด็กเนี่ยเด็กมักจะเรียนไม่ค่อยเก่งอะสมองไม่ดีเท่าที่ควรนะ
สมองช้าอย่างนี้เหรอคิดไม่ทันเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> อืมค่ะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นมากๆเนี่ยอาจจะมีอาการทางแน่นหน้าอกตรงบริเวณหัวใจเนี่ยนะเนื่องจากหัวใจเนี่ยก็ขาดเลือดใช่ไหม
อืม
แล้วก็หัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้นก็จะมีอาการเจ็บหน้าอก นะหัวใจอาจจะล้มเหลวได้นะนอกนั้นอาจจะมีอาการปวดตามขาเดินไม่ได้ไกลนะต้องหยุดเดินบ่อยๆ
อืม แต่อาการนี้มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นทุกอันเนาะอาจจะบางคนอาจจะมีบางอาการใช่ไหมคะ
เอ่อ อาการเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคนะ
อ๋อค่ะ
จะ ถ้าเผื่อว่าอาการที่เรา ขึ้นอยู่กับว่าอาการเราเนี่ยเสียเลือดเป็นไง
อืม
เร็วหรือช้า นะถ้าเสียเลือดเร็ว มากๆนี่ก็ เป็นลมไปเลย
อ๋ออืม
นะ เอ่อเสียเลือดมากหรือน้อย
อืม
นะแล้วก็สภาพร่างกายเดิมของเราเป็นยังไง
แข็งแรงอยู่หรือเปล่า
ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงเสียเลือดนิดเดียวก็
เป็นลมไปแล้ว
มีอาการแล้ว
อืมค่ะแล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีรู้สึกว่ามีอาการแบบนี้ค่ะเราเราจะต้องไปพบแพทย์เมื่อไหร่แล้วพอแล้วคุณหมอเขาจะวินิจฉัยเรายังไงอะ
คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปหาแพทย์ เมื่อต่อเมื่อว่ามีอาการแล้วนะ
อืม
อย่างเช่นบางทีก็มาว่าเพื่อนทักว่าทำไมซีดนักอะไรเงี้ยนะ
อืมหรือบางทีเวียนหัวเป็นลมเหนื่อยง่ายอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่อย่างนี้ก็ไปหาหมอเมื่อไปถึงหมอแล้วหมอทำอะไร
ค่ะ อ่า
อันแรกเขาก็จะซักประวัติถึงเอ่อถึงผลที่จะเกิดทำให้เอ่อ เป็นโรคภาวะโลหิตจางเนี่ยนะ
อืม
โดยที่พวกเขาพูดทั้งหมดสามสาเหตุอะนะว่ามีสาเหตุอะไรหรือเปล่า
ค่ะ เป็นโรคอะไรหรือเปล่าหรือพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อืม
เอ่อ แล้วก็ หลังจากนั้นหมอก็จะตรวจร่างกาย
ค่ะ
ถ้าตรวจร่างกายเราจะพบอะไรบ้างในคนที่มีภาวะโลหิตจางเนี่ย
ค่ะ
นะเขาหมอก็จะดูว่าร่างกายเนี่ยซีดนะ ขาดจากการขาดเลือด แล้วดูตรงไหนเพราะดูที่ผิวหนังเนี่ยเห็นไหมมองปั๊บเนี่ยมันก็แทบจะรู้แล้วแต่ที่ดูชัดที่สุดที่เปลือกตา
อืม
เคยดูไหม
ตาด้านด้านล่าง
เปลือกตาด้านล่างอะดึงลงมาจะเห็นว่ามันซีด
อืม เห็นเวลาพ่อพ่อตรวจคนไข้อะ <laughs> ดึงออกมาอยู่เรื่อยๆ
ซีดนะ
อืมอืม
ผิวหนังก็ซีด
ค่ะค่ะ
ฝ่ามือเนี่ยจะซีด
อ่าไม่มีเลือดเลย
นะ นิ้วก็จะซีดเล็บมือก็จะซีดนะ
อ่า
เล็บจะอ่อนแล้วก็ยุบได้ง่ายบางทีเล็บมันจะ อ่อนบุ๋มไปเหมือนกับช้อนน่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า spoon nail spoon แปลว่าช้อน
เหมือนมันเป็นขรุขระอย่างนั้นป่ะเป็น
ขรุขระด้วยแล้วก็บุ๋มด้วย
ค่ะ บุ๋มลงไปใช่ไหมคะ
นอกจากนั้นนะถ้าเปิดเม็ดเลือดแดงมันแตกเนี่ยนะ
ค่ะ
คนนั้นก็จะมีตัวเหลืองตาเหลือง
อืม
นะถ้าสาเหตุจากเม็ดเลือดแดงแตกใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ก็ แสดงว่ามีเม็ดเลือดแตกแล้วนะ
อืม
อาจจะมีจุดจ้ำเลือดตามตัว แสดงว่าเลือดเกล็ดเลือดมันต่ำด้วย
อืม
เข้าใจไหมเวลา
อันเนี้ยผู้สูงอายุอ่ะเห็นเป็นกันเยอะมากหลายคนนะที่เป็นอยู่ดีเป็นจ้ำแม่เขาก็เป็นจ้ำจ้ำ
ใช่ เวลาไปเดินกระแทกอะไรหน่อยมันก็แตก
อ่าใช่ ไม่รู้ตัวเนาะค่ะ
เออก็เป็นจ้ำเลือดเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
นะ เอ่อแล้วก็เขาหมอก็จะคลำดูที่ตับที่ม้ามด้วย มีบางภาวะที่ ขาดเลือดอ่ะเป็นโลหิตจางเนี่ยตับและม้ามนี่จะโต
อื
เราก็จะคลำได้
ม อันนี้อาจจะเป็นบางคนเนาะ
เอ่อแล้วก็นอกจากนั้นก็คลำดูต่อมน้ำเหลือง
อืม ค่ะ
ตามที่ต่างๆเดี๋ยวว่าโตไหม
ค่ะ
ที่รักแร้ที่คอ
อืม
มีบวมไหม นะบางรายก็จะมีน้ำคั่งในร่างกาย เช่นพวกที่เป็นไตวายเรื้อรังเนี่ยนะ
ค่ะ
พวกนี้จะมีบวมด้วย มีท้องมานด้วย
อืม
นะบางรายก็อาจจะมีผื่นตามตัว ผมร่วงนะพวกนี้มักจะเกิดร่วมกับพวก พวกโรค เอส แอล อี ภูมิแพ้ต่างๆ
แพ้ภูมิตัวเองอืมอันนี้คือเหมือนกับว่าคุณหมอจะวินิจฉัยโดยการดู
ดู
ดู
จากประวัติและจากดูแล
คนไข้ อ่า
ต่อไปก็จะตรวจทางห้องทดลอง
ค่ะ
เขาทำอะไรบ้างเวลาไปหนึ่งก็เจาะเลือดเคยได้ยินไหมใครก็พูดว่าความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแดง
อ่า
นะนะก็ก็ตรวจเม็ดเลือดแดง
อันนี้เวลาเราตรวจสุขภาพเราก็จะเขาก็จะตรวจตรงนี้ให้เราด้วยอ่า
ตรวจให้ ดูฮีโมโกลบิน
ค่ะ
ดูฮีมาโตคริตดูเม็ดเลือดแดงดูเม็ดเลือดขาวดูเกล็ดเลือดนับจำนวนออกมาเลย นะ แล้วก็บางทีเขาอาจจะ ตรวจธาตุเหล็กในเลือดให้เราด้วย
อืมค่ะ
นะ นอกจากตรวจเลือดเพื่อวินิจฉัยแล้วนะบางทีเราก็ก็ตรวจดู อุจจาระด้วย ถ้าอุจจาระมีเมื่อมีเม็ดเลือดแดงและ
ดูว่า
ทำแสดงว่ามีเลือดออกในทางเดินอาหาร
อ๋อ
เห็นไหม แล้วถ้าท้ายสุดเนี่ย เขาก็ จะตรวจไขกระดูก
แล้วถ้าตรวจพบว่ามีภาวะโลหิตจางแล้วอะค่ะคุณหมอเขามีวิธีการรักษายังไงอะคะ
ก็ต้องรักษาตามสาเหตุนะ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเสียเสียเลือดอ่ะ นะเราก็ให้เลือด แต่อย่างเช่นเราภาวะที่เสียเลือดเฉียบพลันเงี้ยนะจากอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเสียเลือดมากเราก็ต้องรีบให้ให้ให้เลือดไปให้ทัน ไม่งั้นก็จะอาจจะเสียชีวิตได้
อ่า ค่ะ
แต่เผื่อว่าเสียเลือดแบบเรื้อรังน่ะ นะ อย่างเช่น
ที่บอกว่าเป็นแผลในกระเพาะอาหารอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มีประจำเดือนมากอะไรเงี้ยนะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เราต้องรักษาสาเหตุ นะ อาอาจจะให้ยาบำรุงเลือดไปด้วยก็ได้นะ
อืม
เออ และสาเหตุอื่นอื่นเช่นอย่างเช่น การที่ร่างกายเนี่ยสร้างเม็ดเลือดแดงน้อยลงเนี่ยเราก็ต้องเจาะดูไขกระดูกนะ ว่ามีอะไรที่ผิดปกติ
อืม
นะเช่นเอ่อ เอ่อการที่ไม่ได้รับสารอาหารที่ช่วยในการสร้างเลือดอย่างเช่นขาด
ค่ะ
อาหารประเภทเหล็ก หรือกรดโฟลิกเนี่ยนะ เราก็ต้อง ให้ทานอาหารที่มีประโยชน์
อืม
ทีนี้เราก็ต้องมาพิจารณาดูว่า อาหารที่ มีธาตุเหล็ก
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ที่ควรจะทานมีอะไรบ้างคะ
ยกตัวอย่างให้ฟังก็คือว่าพวกเนื้อสัตว์อันนี้จำเป็นมากเลย
อืม
โดยเฉพาะเนื้อแดง
เนื้อแดงเนื้อหมูเนื้อวัวอย่างนี้เนาะ
เอ่อได้
ค่ะ
พวกตับนะ
อ่า
ตับนี่จะมี ธาตุเหล็กสูงมาก
ตับอะไรก็ได้นะคะตับไก่ตับวัวตับหมูเนาะค่ะ
ใช่ได้ ไข่นมอาหารทะเล
อืม
ผักใบเขียวทุกชนิดเลย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าให้ดีก็ ทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวๆด้วย เพราะพวกนี้จะมีวิตามินซี วิตามินซีจะช่วยให้การดูดซึมของเหล็กเนี่ยดีขึ้น
อืม
ถ้าเผื่อมีวิตามินซีอยู่ในทางลำไส้เนี่ยเหล็กก็จะดูดซึมได้ดีขึ้น
อืมค่ะ
นะ แล้วก็ถ้าไขกระดูกไม่ไม่สร้างเม็ดเลือดเนี่ยเช่นกระดูกฝ่อหรือไงเนี่ย ก็ต้องให้ยารักษา หรือทำการปลูกถ่ายไขกระดูกนะ
อืมอันนี้ก็เรื่องใหญ่
นะอันนี้เรื่องใหญ่
ใช่
นะ
อ่า
แต่ถ้าเม็ดเลือดแดงเนี่ยถูกทำลายเร็วกว่าปกตินะเช่นโรคเอ่อทาลัสซีเมียที่พูดไปแล้วนะ
ค่ะ
ซึ่งพบมากในบ้านเราเนี่ย ก็ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยเรา พูดอีกทีหรือถ้าไม่ทันก็อาจจะไปพูดคราวหน้าอันนี้เรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะพวกสตรีผู้หญิง ที่ตั้งครรภ์เนี่ยนะ ร่างกายนี่จะต้องต้องการธาตุเหล็กมาก
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าต้องให้ลูกด้วย นะเพราะฉะนั้นก็ต้องมี
ให้กินวิตามินเพิ่มใช่ไหมกินเหล็กหรือกรดโฟลิกอะไรอย่างนี้
ธาตุ ต้องใช่ กรดโฟลิกใช่ทั้งกรดโฟลิกทั้งเหล็กเนี่ย
อ่า ค่ะ
นะและต้องจำเป็นต้องได้รับมากขึ้น
อืม
นะ แล้วก็คนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ย ที่พบบ้างในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จำเป็นต้องได้รับเอ่อวิตามิน บี สิบสอง ด้วย
อันนี้คุณหมอก็จะต้องให้
เขาก็จัดการให้เอง
อ๋อค่ะ
คนที่ไป ฟอกเลือดมักจะได้รับ
อ่า
นะ ยาฉีดอันนี้เสมอ
ค่ะ แล้วมียาอะไรที่ที่คุณหมอจะให้เพื่อที่จะช่วยให้เลือดมันเพิ่มขึ้นมาได้ไหม
ยาที่ใช้เนี่ยนะ เอาเป็นยา ที่รับประทานก่อน
ค่ะ
สำหรับเหล็กเนี่ย ยาที่เราใช้มากก็คือ ferrous sulfate เอ่ออันนี้ ferrous sulfate นะเป็นเหล็กนะ ferrous นี่ก็คือเหล็กกับ
ค่ะ
ferrous fumarate นะ อันนี้จะช่วยทำให้ เอ่อเหล็กมากเพิ่มขึ้นเป็นเลือดแดงก็จะสูงขึ้น
อืม ค่ะ
คนที่ท้องเนี่ยจะได้ทุกคนนะ
อืม
ยาอีกตัวนึงก็คือ folic acid หรือกรดโฟลิกเนี่ยนะที่เขาให้ประมาณสักวันหนึ่ง
ค่ะ
เม็ดสีเหลืองๆอ่ะวันละห้ามิลลิกรัมแต่พ่อเองก็กินทุกวัน
อืมผู้สูงอายุก็ควรจะทานเนาะเพราะเราไม่รู้ว่าเราทานอาหารครบ
นะ ใช่เดี๋ยวนี้
หรือเปล่า
พ่อเห็นเวลาคนไข้มาหาเนี่ยทุกคนมีโฟลิกติดตัวมาได้เสมอผู้สูงอายุ
อืมค่ะค่ะ
นะและยาฉีดเนี่ยก็มี erythropoietin นะเคยได้ยินไหม
ค่ะเคยได้ยิน
คือก็จะฉีดให้ อาทิตย์หนึ่ง สัปดาห์หนึ่งสามเข็ม
เพื่อให้เม็ดเลือดมันเพิ่มขึ้นมา
ให้ ขึ้นมานะเขาจะให้ในกรณีที่
ค่ะ ค่ะ
มีโลหิตจาง
ค่ะ
นะ สำหรับกรณีที่เราทานยาแล้วยังไม่ได้ผลนะ อาจจะมีวิธีการช่วยในกรณีที่เป็นรุนแรงนะโดยการให้เลือดเป็นระยะระยะ คือมีการถ่ายเลือดให้เสมอนะ
อืม
บางโรคอย่างเช่นทาลัสซีเมียเนี่ยเราก็ต้องผ่าตัดเอาม้ามออกด้วย
โอ้
เพราะม้ามมันเป็นตัวทำลายเม็ดเลือดด้วย
ค่ะ
นะหรือปลูกถ่ายไขกระดูกที่พูดแล้ว
ค่ะ แล้วพ่อคะทำไมผู้สูงอายุถึงมีภาวะโลหิตจางกันเยอะเลยอะ
เออผู้เรื่องผู้ผู้สูงอายุได้เป็นเรื่องใหญ่นะ เหตุที่ผู้ป่วยสูงอายุเนี่ยเป็นเหตุโลหิตจางมากเนี่ยเนื่องจากเขาขาดธาตุเหล็กแล้วก็กรดโฟลิกนะเพราะอะไรเพราะผู้สูงอายุเนี่ยทานได้น้อย นะไม่ครบทุกหมู่
ค่ะ
ก็ ไม่ค่อยทานอาหารใช่ไหม แล้วก็ไม่ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมผัก
อืม อืม
ที่พ่อพูดนะที่เป็นแหล่งของเหล็กแล้วก็กรดโฟลิกนะ
บางทีมีปัญหาช่องปากอะเคี้ยวไม่ได้ฟันไม่มีอย่างเงี้ย
ใช่ ชอบกินแต่แป้งข้าวแล้วก็ของหวานนะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือระบบย่อยไม่ดี
อืม
อาหารที่ทานเข้าไปก็ดูดซึมไม่ได้ดี
ค่ะ
นะ เพราะสาเหตุที่สองก็คือว่า การสร้างเม็ดเลือดของ ผู้สูงอายุเนี่ยไม่ดีเนื่องจากไขกระดูกเสื่อมเพราะอายุมากขึ้นนะ
อื มค่ะ
แล้วก็ภาวะจากภาวะที่ไตเสื่อม
อืม
ที่เราพบบ่อยมากเพราะไตเป็นตัวที่สร้างฮอร์โมนที่ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดนะก็ทำให้ โลหิตจางได้แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือเอ่อผู้สูงอายุมักจะมีโรคเรื้อรัง ในตัวเนี่ยมากเช่นเบาหวานความดันมะเร็งอะไรเงี้ย
อืม เช่น อืม
และเธออาจจะติดเชื้ออะไรได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นโลหิตก็จาง
ซึ่ง
มาตลอด
อ๋อ ค่ะ
ร่วมกับโรคต่างๆเออ
ซึ่งก็ต้องระวังเนาะผู้สูงอายุที่ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องโรคเรื้อรัง ทีนี้วันนี้ค่ะเวลาเราก็หมดแล้วนะคะ ทีนี้มันยังมีเรื่องของทาลัสซีเมียนะคะ เมื่อกี้ที่เราพูดกันไว้นิดหน่อยแล้วว่ามันเป็นโรคที่คนไทยเป็นกันเยอะมากเลยนะพ่อเนาะ
เอาไว้ โอกาสหน้าเรา
นะคะ แล้วเราค่อยหาเวลามาคุยกับท่านผู้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก่อนกับคุณพ่อขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ